สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง Normoyanawet กับการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงประจำสัปดาห์กันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้คำทำนายจะอยู่ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ ไพ่ยิปซีห้าใบที่ทำนายจะทำนายห้าเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งนะคะ จะเปิดทำนายเรื่องทั่วไป ใบที่สอง เรื่องการเงินค่ะ ใบที่สาม การงาน ใบที่สี่ สุขภาพ และใบที่ห้า เรื่องความรักนะคะ เป็นดวงวันเกิดนะคะ อาทิตย์ถึงวันจันทร์ จะเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนเป็นวันแรกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้ ไพ่เรื่องทั่วไปนั้นเป็นไพ่หกดาบ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร ต้องใช้ความอดทน และต้องใช้เวลาค่ะ ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ต้องอยู่นิ่งๆ รอเวลาที่เหมาะสม แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไพ่การเงินคือไพ่สี่ดาบ การเงินยังคงนิ่งๆนะคะ มีความล่าช้า ต้องรอ เป็นช่วงที่ควรประหยัด เก็บเงินสดเอาไว้ดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งลงทุนใดๆ แล้วก็ควรระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ สำหรับไพ่การงานเองก็จะเป็นไพ่สามดาบนะคะ สัปดาห์นี้ไพ่ดาบขึ้นเยอะค่ะ จะมีความเครียดแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดกับสถานการณ์ในที่ทำงานนะคะ หงุดหงิดกับคนรอบข้าง สัปดาห์นี้ให้ระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจาค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพก็ยังคงเป็นไพ่ดาบอยู่นะคะ ไพ่ห้าดาบ ให้ระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากการใจร้อน ขาดความระมัดระวังค่ะ สำหรับความรักคือไพ่หกเหรียญ ถ้าคุณยังโสดอยู่ แนะนำให้เข้าวัดทำบุญหรือว่าร่วมกิจกรรมการกุศล ให้เน้นที่การทำทานบ่อยๆนะคะ กุศลผลบุญจากการให้ทานจะทำให้คุณได้มีโอกาสพบรัก หรือว่าเจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ อาจจะต้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกับญาติพี่น้องของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย และไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ตาม การช่วยเหลือของคุณในครั้งนี้จะส่งผลให้ชีวิตรักในครอบครัว มั่นคงแล้วก็มีความสุขในระยะยาวค่ะ สำหรับไพ่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่สี่ดาบ สัปดาห์นี้มีความรู้สึกถูกกดดันจากสิ่งต่างๆรอบตัว อึดอัด ทำอะไรมากไม่ได้ นอกจากอยู่นิ่งๆ แล้วก็ยังตัดสินใจเรื่องอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ช่วงนี้ใช้จ่ายตามใจตัวเอง อยากได้อะไรก็จะเอาให้ได้ เน้นความสะดวกสบาย ไม่ค่อยวางแผนการเงินสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนการงานนั้นคือไพ่ราชาถือถ้วย งานราบรื่น คุณจัดการกับปัญหาได้ดี ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลใจนะคะ หากมีปัญหาก็จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ถ้าคุณอยู่ในสถานะลูกน้องนะคะ นั่นหมายถึงช่วงนี้ เจ้านายคุณจะใจดีเป็นพิเศษค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่หกถ้วย สุขภาพแข็งแรง ที่เจ็บป่วยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือดูแล หายวันหายคืนค่ะ ส่วนไพ่ของความรักก็คือไพ่สี่เหรียญ คนโสด คุณต้องเปิดตัวเปิดใจให้มากกว่านี้นะคะ คุณหมกมุ่นอยู่กับการหาเงินหาทอง มากจนเกินไปค่ะ จนไม่มีเวลาออกไปพบเจอใครเลย ส่วนคนที่มีคู่ ความรักค่อนข้างนิ่งนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยสนใจกันและกัน ต้องพยายามปรับปรุงความรักให้มีชีวิตชีวามากกว่านี้ค่ะ ไปต่อที่วันอังคารเลยนะคะ วันอังคารในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่ราชินีถือดาบ คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาด ใช้ความตรงไปตรงมา แล้วก็จริงจังกับการแก้ปัญหามากขึ้นค่ะ สำหรับไพ่การเงินคือไพ่หกถ้วย มีเงินใช้ไม่ขัดสนนะคะ ใช้จ่ายได้แบบสบายๆ และอาจได้เงินคืนจากลูกหนี้เก่าๆที่หายหน้าไปนานค่ะ ส่วนเรื่องการงานนั้นคือไพ่สิบเหรียญ จะมีข่าวดีนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามา งานสำเร็จตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ มีการวางแผนในระยะยาวเพื่ออนาคตการงานที่มั่นคงก้าวหน้าด้วย และก็จะได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนปัญหาสุขภาพนั้นเป็นไพ่ราชาถือเหรียญ ร่างกายแข็งแรงนะคะ แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการทำงานมาก และก็พักผ่อนน้อยด้วย จะทำให้มีปัญหาปวดหัวไมเกรนได้ ไปถึงไพ่ความรักนะคะ ใบที่ห้า ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า คนโสด มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่มคบหาดูใจกับใครบางคนนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาอาจจะเด็กกว่า ทำให้ชีวิตตื่นเต้น มีชีวิตชีวาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์ดี แต่จะดูนิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะคะ ต่างคนต่างสนใจเรื่องอื่นมากกว่าที่จะสนใจซึ่งกันและกัน ทำให้รู้สึกกังวลใจลึกๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ว่าจะอยู่ไปรอดหรือไม่รอดนะคะ เราไปดูต่อวันพุธเลยนะคะ วันพุธนั้นในเรื่องทั่วไปได้ไพ่หกดาบ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้เวลาค่ะ ทำอะไรมากไม่ได้ รอเวลาที่เหมาะสมแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนการเงินคือไพ่หกเหรียญ ช่วงนี้พอหมุนเงินได้ หาเงินได้ แต่ก็ใช้จ่ายคล่องด้วยเหมือนกันนะคะ และอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมด้วย มาขอความช่วยเหลือ ให้คุณพิจารณาให้ดี อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนค่ะ อีกนัยหนึ่งของไพ่ใบนี้นั่นคือ ให้คุณหมั่นทำบุญทำทานนะคะ แล้วผลของการให้ทานนั้นจะย้อนกลับมาช่วยคุณได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ไปดูไพ่การงานนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า งานเต็มไม้เต็มมือค่ะ มีงานเข้ามามาก และผลงานก็ออกมาดี งานมีความก้าวหน้านะคะ บางท่านอาจจะต้องเดินทางเกี่ยวข้องกับงานด้วยค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นไพ่อัศวินรถม้า สุขภาพแข็งแรง แต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทาง การใช้รถใช้ถนน อย่าประมาทด้วยค่ะ มาถึงเรื่อง เอ่อ เรื่องของความรักนะคะ ความรักขึ้นไพ่สิบดาบ คนโสด คุณยังคงรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเรื่องราวในอดีต จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ทำให้ต้องตั้งสติ ทำใจให้สงบก่อน แล้วค่อยวางแผนต่อไปค่ะ ตอนนี้คือยังไม่มีอารมณ์ที่จะไป เอ่อ คบหาใครทั้งสิ้นน่ะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ จะมีปัญหาไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไปตามที่คิด ต้องระวังการมีปากเสียงนะคะ การทะเลาะกันอาจจะบานปลายจนถึงแตกหักเลิกลาได้ ต้องระวังให้ดีๆ ตั้งสติดีๆค่ะ มาถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ วันพฤหัสนั้นเรื่องทั่วไปเป็นไพ่พิพากษา สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตที่ผ่านมาจะส่งผลให้เห็นได้ในช่วงนี้นะคะ จะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองค่ะ เข้าข่ายอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราแค่รอรับผลจากการกระทำของเราที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงินคือไพ่ฤาษีค่ะ หาเงินได้จากความรู้ ความชำนาญ รายได้ยังคงมีเข้ามาพอกินพอใช้นะคะ มีเงินใช้จ่ายได้พอสมควร ไม่เดือดร้อนอะไร แล้วก็รู้จักระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ไม่สุรุ่ยสุร่ายค่ะ ส่วนเรื่องการงานเป็นไพ่หอคอย ก็ให้ระวังการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าจะเจอปัญหาที่เราคาดไม่ถึง ไม่คาดคิดว่าจะเกิดก็เกิด รวมไปถึงเรื่องของการทะเลาะกับคนที่ทำงานด้วยค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ไพ่จักรพรรดินี สุขภาพช่วงนี้แข็งแรง แต่ที่ต้องระวังก็คือโรคอ้วนค่ะ ไปดูดวงความรักต่อเลยนะคะ ไพ่ความรัก ไพ่ราชินีถือไม้ คนโสดยังไม่อยากสนใจหรือว่าคิดจะลงเอยกับใครค่ะ สนใจเรื่องงานอย่างเดียวเลยตอนนี้ ถ้าหากมีคนคุยก็คบแบบเพื่อนไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่ทำงานมาก อาจไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่คู่ครอง ต้องระวังปัญหาการทะเลาะกันเพราะความใจร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาการเอาแต่ใจค่ะ มาถึงวันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์ในเรื่องทั่วไปไพ่หนึ่งเหรียญ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคมีลาภ มีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ สำหรับการเงินนะคะ ไพ่พระอาทิตย์หรือว่าเดอะซัน การเงินคล่องตัวดีมากนะคะ ยิ่งทำงานมากยิ่งได้เงินมาก แล้วก็มีช่องทางใหม่ๆที่จะสร้างรายได้เข้ามาด้วย แต่อาจจะต้องเข้าสังคม ติดต่อกับผู้คนมากสักหน่อยค่ะ เดอะซันขึ้นมาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญ โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภมีสูงนะคะ ในสัปดาห์นี้ เราไปดูไพ่การงานกันบ้างค่ะ การงานคือไพ่ห้าไม้เท้า งานมีอุปสรรค มีปัญหาติดติดขัดขัด เจองานยากค่ะ ไม่ค่อยราบรื่นนัก แล้วก็ให้ระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไว้ด้วย เป็นปัญหาลักษณะของความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ เกิดความขัดแย้งกัน ต้องอดทนทำไปก่อนค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ให้ระวังปัญหาเจ็บขาเจ็บเข่า หรือว่าระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับขาหรือข้อเท้าค่ะ สำหรับดวงความรักนะคะ คือไพ่ยุติธรรม คนโสดมีคนเข้ามาให้คุณพิจารณา แต่คุณยังไม่ถูกใจ พิถีพิถันเลือกเยอะค่ะ แล้วก็ยังอยากมุ่งมั่นกับเรื่องงานมากกว่า สำหรับคนมีคู่งานเยอะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน เอาเวลาไปทุ่มเทกับงานนะคะ คุณต้องหาจุดที่ลงตัวให้มากกว่านี้ ความรักยังต้องมีการปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปค่ะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันเสาร์ วันเสาร์นั้นเรื่องทั่วไปได้ไพ่ห้าดาบ สถานการณ์นะคะ อยู่กับสถานการณ์ที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ ท่ามกลางอุปสรรค ความวุ่นวาย มีปัญหาความขัดแย้งกับคนรอบตัวด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินเป็นไพ่อัศวินถือดาบ การเงินไม่ค่อยคล่องตัวเท่าที่ควรค่ะ คุณต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้มากกว่านี้ หมดเงินไปกับรายจ่ายที่มารอบทิศรอบทางจนคุณรู้สึกเครียดนะคะ สำหรับไพ่การงานคือไพ่แปดไม้เท้า งานก้าวหน้าเจริญเติบโตดีนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้งานใหม่ ได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางไกลเกี่ยวกับงานด้วยนะคะ อาจจะได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ เป็นไพ่ที่โชคดีเรื่องงานใบหนึ่งเลยค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่พระอาทิตย์นะคะ ร่างกายแข็งแรง แต่ก็ต้องระวังปัญหาความดันโลหิต แล้วก็ส่วนใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะฟื้นตัวในเร็ววันนี้ค่ะ ใบสุดท้ายไพ่ดวงความรักนะคะ ไพ่ Temperance คนโสดยังไม่เจอคนที่ถูกใจในตอนนี้ หรือถ้าเจออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นค่ะ คนที่มีคู่ปัญหาของคุณคือความเบื่อง่าย คุณต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง แล้วก็พยายามปรับรับข้อเสียของกันและกันให้ได้นะคะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้อยู่ต่อกันได้ค่ะ ดูมาครบถ้วนทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ